DooDeeHome สวัสดีค่ะ ฝนบ้านสวยพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนมีบ้านเดี่ยวหลังมุมในสวยๆมาแนะนำนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้เราตกแต่งให้เป็นสไตล์มินิมอล มีเนื้อที่ถึง สี่สิบเก้าจุดห้า ตารางวา เป็นรูปแบบ สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ชื่อหมู่บ้านนันทวันห้านะคะ ซอยเลียบวารี สิบเอ็ด หนองจอก ทำเลของหลังนี้นะคะ จะใกล้กับโลตัสแมคโครบิ๊กซีนะคะ ใกล้มอมหานครนะคะ อ่า แล้วก็ตลาดหนองจอกด้วย การเดินทางเข้าออกค่อนข้างสะดวกนะคะ ภายในโครงการก็ยังมีรถกับข้าวขายนะคะ อ่า สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง สอง คัน หน้าบ้านเราอีก หนึ่ง คัน หลังนี้ฝนต้องบอกว่าเราตกแต่งให้ใหม่ทั้งหลังจริงๆเลยนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เปลี่ยนพื้น เปลี่ยนฝ้า เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนหน้าต่าง เปลี่ยนประตูนะคะ รูปแบบไม่เหมือนใครเลย สวยโดดเด่น และได้มุมความเป็นส่วนตัวเพราะเราเป็นหลังมุมในด้วยนะคะ ด้านข้างของบ้านเราเป็นวิวสวนค่ะ สามารถนั่งรับลมชมสวนได้ ภายในห้องบ้านนะคะ ในตัวบ้านเรามีถึง สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องโถงตรงกลางบ้านนะคะ ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนพื้น พื้นกระเบื้อง พื้นผนังนะคะ อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างให้ใหม่หมดเลย อ่า ส่วนบริเวณห้องครัวเราก็มีการกั้นโซนนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมาก อ่า และยังมีห้องนอนด้านหลังอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่สี่ ห้องครัวก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มีห้องครัวกว้างๆโล่งๆแบบนี้ เอาใจคุณแม่บ้านที่ชอบทำอาหารเลยค่ะ อ่า มีเคาน์เตอร์ครัว เตาแก๊สและที่ดูดควันแถมไว้พร้อมเลยนะคะ และอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมเป็นมุมหลังบ้าน ฝนต้องบอกว่าถ้าท่านใดนะคะ ชอบจัดสวน ชอบความเป็นส่วนตัว นั่งรับลมด้านหลังนะคะ มุมนี้เหมาะมากเลย สามารถจัดสวน เรามีการต่อเติมหลังคาไว้พร้อม อ่า สามารถวางเก้าอี้จัดสวนนั่งรับลมชมวิวกันได้เลย ลมพัดเย็นๆสบายๆ หลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ บ้านรับลมดีมาก ทำเลก็ดีนะคะ จะอยู่ที่หมู่บ้านนันทวันเลียบวารี สิบเอ็ด ใกล้ตลาดหนองจอกแมคโครโลตัสบิ๊กซี ใกล้มอมหานครด้วย อ่า ท่านใดสนใจหลังนี้นะคะ หมู่บ้านนันทวันห้า สามารถติดต่อฝนตามเบอร์ด้านล่างนี้ นัดชมบ้านได้ทุกวันเลยค่ะ